สวัสดีนะ วันนี้เราจะมาพาดูเจ้า Samsung Galaxy S21 รุ่นใหม่จากทาง Samsung เปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะจ๊ะ มันจะออกมาด้วยกัน3รุ่น ตามขนาดเครื่องแล้วกันเนาะ จะไป S21 นะจ๊ะ ราคาตามนี้เลย ลองดูราคาก่อน อันนี้คือตัวนี้ ตัวนี้เขาออกมา3สี มีชมพู มีดำ แล้วก็สีม่วง มี2ความจุนะ อยู่ที่แรม8 128 กิกกับแรม8 216 กิกะไบต์นะจ๊ะ ตัวนี้นะ แล้วก็มาที่รุ่น 21 บวก plus S21 plus มาดูสเปคเขานิดนึง เขาจะมาด้วยแรม8 128 กิกกับแรม8 216 กิกเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ตัวเครื่องก็จะใหญ่กว่า มาด้วยกัน3สี แล้วก็พระเอกของเราจะเป็น 21 Ultra 5G อันนี้กล้องเขาจะเพิ่มขึ้นมาให้อีกกล้องหนึ่งเป็นกล้อง4ตัว ราคาเขาจะแรงนิดนึง เริ่มที่ 39,900 แต่ว่าค่าแรมเนี่ยจะให้มาเกินกว่าชาวบ้านเขาอยู่ที่ 12 กิกนะ มี3หน่วยความจำ ส่วนหน่วยความจำที่อยู่ที่ความจุ 512 กิกเนี่ยจะได้เป็นแรม 16 เลย สุดยอดมากๆเลย
Characteristics of the next generation of mobile security. Simply tap the screen and S10
ช่วงตอนนี้กำลังอยู่ที่การ pre-order นะ pre-order ตอนนี้ก็เขาจะให้เป็นหูฟัง Galaxy Buds Pro 6,990 หรือว่าถ้าลูกค้าไม่เอารุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นก่อนหน้าก็คือหูฟังไร้สายเป็น Galaxy Buds Lite มูลค่า 5,990 บวกกับ Samsung Galaxy Smart Tag อันนี้เอาไว้ติดกับอุปกรณ์พวงกุญแจเพื่อจะหาว่าอยู่ที่ไหนติดรีโมทอะไรอย่างเงี้ยคือได้ เปิด Pre-order ตั้งแต่วัน 15 มกราคมถึง 28 มกราคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะ สเปคก็ประมาณนี้รอบนี้ค่ากล้องของทุกรุ่นจะมาพร้อมกับไฟล์ RAW 12 บิตนะ เทียบเท่ากล้อง DSLR ได้เลย แล้วก็หน้าจอเป็น HDR10 Plus ได้แล้ว คือก่อนหน้าก็ 10 Plus แหละ
Generation performance is designed
ถ้าไงดูรีวิวได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้ะ